ผมว่าหนังค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม มีความมีทั้งความกดดันลุ้นระทึก แล้วก็เล่นกับจิตวิทยาได้นิดหน่อยนะครับผม หนังฮะมีความสนุกทั้งเรื่องเลยนะครับผม นี่ขนาดผมไม่คาดหวังอะไรมากนะครับเนี่ย หนังแม่งโคตรดีเลย คุณก็เหมือนกันนะครับ น่าจะสละเวลาไปดูหนังเรื่องนี้หน่อยนะ เออ ตอนที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบนอกกระแสมากเลยนะ <laughs> นะครับผม ฟังแล้วก็ไปดูกันนะครับผมเรื่อง Alice ครับ โอเค โอเค เข้าเรื่องครับผม Curse of la llorona นะครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมที่หลุที่ตกหลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนรวยนะฮะ ทั้งสองเนี่ยตกลงปลองดองที่จะแต่งงานกันนะครับจนมีลูกด้วยกันสองคนครับผม แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ย ผู้ชายครับ ก็เกิดไปมีเมียใหม่ครับเพราะเมียตัวเองเริ่มแก่แล้วเเริ่มไม่มันแล้วแม่งถ้าไม่ใช่เพราะมึงเนี่ย la llorona คงไม่เกิดเหี้ยเอ้ย ด้วยความที่แบบน้อยอกน้อยใจครับผสมกับความแค้นนิดๆ la llorona ครับเลยไปฆ่าลูกตัวเองทั้งสองคนครับผมโดยการจับหัวกดน้ำนะฮะ อืมคราวนี้ พอได้สติปุ๊บ เฮียนี่กูฆ่าลูกตัวเองเลยฆ่าตัวตายตามไปนะครับนี่จึงเป็นที่มาตำนานของ la llorona นะผัวมีเมียน้อยเลยฆ่าลูกตัวเอง โคตรเชี่ย <laughs> โอ้ โอเคส่วนทั้งหมดที่ผมว่ามาเมื่อกี้เป็นเรื่องเล่านะครับของ la llorona นะครับผม แบบว่ามันยังมีเวอร์ชันเต็มอีกนะไปหาฟังกันได้แต่นี่แค่ย่อมานะฮะ คือคราวนี้เราพูดถึงตัวหนังกันนะตัวหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า เป็นหนังสยองขวัญที่เป็นภาคแยกของจักรวาล Conjuring นะฮะ ซึ่ง <sighs> กูไม่คาดหวังกับภาคแยกหรอก <laughs> ยกเว้น Annabelle นะ Annabelle ภาคสองนี่คือทำได้ดีมากนะเฮ้ย เดี๋ยวดิเก็บไว้เป็นคลิปทำแยกดีกว่า <laughs> Curse of la llorona ครับมันค่อนข้างที่จะ เป็นหนังที่แบบเดิมๆนะฮะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่จากหนังสยองขวัญทั่วไปเลยอ่ะ คือแบบว่าการกระทำของตัวละครก็ยังดูน่ารำคาญ ความบ้าบอคอแตกของหนังเหตุผลของหนังที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ นี่คือขนาดกูไม่อยากหาเหตุผลกับหนังสยองขวัญแล้วนะเรื่องนี้ทำกูดูแล้วกูอึดอัดมากเลยนะครับผม ที่ผมทนดูหนังเรื่องนี้จนจบได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะอยากรู้ว่ามันจะปราบ la llorona ยังไงซึ่งผีตัวเนี้ยตายยากมากครับท่านผู้ชม แล้วพอได้รู้บทสรุป เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยกูถอนหายใจ โอ้ โห นี่กูเพิ่งดูอะไรจบไปวะเนี่ย <laughs> มันมีมุกหลายมุกที่ใช้กันใน Conjuring จนกูเอียนแล้วอะครับ คือแบบว่า คิดมุกใหม่ไม่ออกกันแล้วใช่ไหมนอกจากไอ้มุกเปิดปิดประตูเนี่ยผีมีมารยาทกันทุกตัวเลยเนาะเปิดปิดเปิดปิด มันค่อนข้างที่จะเดิมๆนั่นแหละครับท่านผู้ชม คราวนี้เรามาดูถึงตัวหนังกันบ้าง ตัวหนังเนี่ยมันเกี่ยวกับคุณแม่ครับ ลูกสองไม่รู้ผัวไปไหน น่าจะหย่าแล้วล่ะ ที่พยายามจะต้องช่วยลูกของตัวเองจากผีla lloronaนะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละครับ เธอจะทำสำเร็จไหม เธอช่วยลูกตัวเองได้ไหม บลาบลาบลาครับ ไปดูกันเอาเองนะ คราวนี้ครับตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่ท่านไม่ใช่แม่ลูกคู่นี้ซะงั้นนะ เอ้ยสามคนดิ <laughs> นั่นเป็นตัวละครหมอผีอย่างราฟาเอลครับ ที่ค่อนข้างที่จะมีเอ่อมิติพอสมควรเลยนะ เขาเป็นหมอผีชาวเม็กซิโกนะครับผม ที่มาช่วยปราบla lloronaนะ เออ ซึ่งเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าน่าสนใจเลยนะสำหรับผมนะ ถ้าว่ามันมี The Conjuring ภาคหน้าเนี่ย แล้วเอาเขาไปอยู่ด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เขาเป็นตัวละครที่แบบ เออ น่าจะใช้ได้แบบยาวๆอ่ะครับ อืม ตัวละครที่เป็น the best ที่สุดของเรื่องแล้วนะ คือเอาจริงๆเนี่ย <laughs> Curse of the Llorona เนี่ย มันก็แล้วแต่คนนั่นแหละ จะชอบอีกหรือเปล่า แต่สำหรับตัวผมไม่ชอบว่ะ ไม่ชอบอย่างแรงด้วย ผมไม่เคยดูหนังสยองขวัญที่แบบว่ากากเกณฑ์กะโหลกกะลาขนาดนี้เลยนะ <laughs> ดูมาเนี่ย โอ้โห อาจจะมีกากกว่านี้อีกนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีมันเป็นเรื่องอะไรไง แล้วไม่คิดจะหาดูด้วย อย่าแนะนำก็แล้วกัน <laughs> ส่วนคะแนนนะฮะ ผมใน ไอ เอ็ม ดี บี ก็ให้ต่ำนะ ผมก็ให้ไปสามแล้วกัน เต็มสิบแม่ คือหนังมันค่อนข้างที่แบบเดิมๆนั่นแหละครับ เดิมๆอีกแล้ว ไอ้เหี้ยพูดแต่เดิมๆนะ มุกเปิดปิดประตู เปี้ยงป้างเปี้ยงป้าง <laughs> คือ The Conjuring มันทำแบบภาพแยกออกมาได้ค่อนข้างแย่เลยอะ ยกเว้น Annabelle ภาคสองอะ ดีก็ภาคนั่นแหละ The Conjuring สามจะเป็นไงวะเนี่ย โอ้โห คือคราวนี้ครับ ผมก็โตมากับหนังสยองขวัญนะ เออ แล้วคือมาเห็นหนังสยองขวัญแบบนี้ก็แบบ ท้อใจเลยเหี้ย ถ้ามันเป็นมุกเมื่อสิบปีแล้วอาจจะน่ากลัวก็ได้นะครับผม แต่สำหรับผมไม่ฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับ คำพูดคำจาไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไปละครับ แล้วพบกันใหม่กับแมวข้างถนนครับ